สบายแน่พี่น้องปีนี้ เพราะว่ามีหญ้าเนาะ หญ้าเฮานี่ลำมันกะ ซ้ำไปนำเนาะส่วนฝนตกนี่คือพี่น้องน้ำกะได้ป้าไว้ให้อยู่นี่เนาะ งัวกับงัวตัวเองนี่เลยเนาะพี่น้อง กะสิมีร่างข้าวพี่น้องเวลาฝนตกกะบ่ต้องตากฝนเลยเนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าสวงนะมีอ่า สบายดีท่านผู้ชมก็พบกับสอง Thip channel เนาะอยู่กับแม่น้องนิวน้องสาวเอทิพย์คือเก่าเนาะ ตอนนี้กาเนาะพี่น้องกะเป็นมือใหม่เนาะหลังจากที่ว่าฝนตกฝนตกผาลมเนาะพี่น้องก็มีเขามีกามีหยังหลายอย่างเลยเนาะกะเฮาก็บ่ได้ปล่อยงัวเนาะค้างงัวไว้ในคอกกะมีแต่ตัดหญ้าให้มันกินเนาะน้องนิวกะกำลังเข้าไปตัดหญ้าเนาะพี่น้องกะไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยเนาะ อืมพี่น้อง พอน้องนิวกะไปตัดหญ้าให้งัวเนาะช่วงนี้ได้แม่นได้ได้มัดไว้เลยเนาะถ้าว่าปล่อยกะมีแต่ต้นต้นบ่ายไปเนาะไก่สีคำเพราะว่าถ้าว่าปล่อยแต่เช้าก็คือสิไปหน้าเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิหายเนาะเพราะว่าเขากำลังงามเนาะไผกะ กะเฮากะบ่ได้ปล่อยออกเนาะค้างไว้ในสวนนี่เนาะแล้วก็มีแต่ตัดหญ้าให้กินเนาะ สบายแน่พี่น้องปีนี้ เพราะว่ามีหญ้าเนาะ หญ้าเฮานี่ฮะ เป็นยังก็ ถึงว่าแล้วตัวนั้นยันเจ็บดังจังเลยส่วนข่าวไหม เอามาออกไปใกล้ๆยานันยานบกากินน้ำมูนี่นี่นี่ตัวข้าวนี่ เออทิ้งไปใกล้ๆหมูเนี่ย ย่ายๆไว้ไล่ๆจุอย่าอย่าใส่ เนาะพี่น้องกะสบายแน่เนาะมีหญ้าไว้ในสวนเขากะตัดไป ตัดเนาะนี่ตัดเริ่มตัดไปนี่เนาะพี่น้องกะ เริ่มมืดไปน้ำแน่เลยเนาะแถวนี้ก็ยังที่เนาะก็คอยตัดไปเลยๆตัวใดมันยาวก็ตัดเนาะแล้วก็ ตัดแล้วก็บ่องมันก็ซ้ำไปน้ำเนาะก็มีแต่เอาหยอดหญ้ามาให้งัวกินเนาะพี่น้องนี่เผื่อเฮาสิตัดตัวนี้ฮอดพูนพุ่นเนาะ ทางนี้ก็สิปงมาใหม่เนาะพี่น้อง ข้าวเดียวกับปงเนาะ ก็สบายแน่ แถวนี้เนาะจนพอแห้งเนาะพี่น้องเพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นยามนี่ยังบ่ทันได้ผูกงัวผูกควายเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่นแบบเห็นหน้าหวานเนาะก็เลยว่า ได้ผูกงัวผูกควายไว้เนาะปกติต้องแม่น ดำหน้าพุ่นเนาะจังจังได้จังได้ผูกงัวแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้คอยตกกะเลยเนาะกะได้มัดไว้เนาะพี่น้องกะบ่เป็นหยังเนาะสบายเฮามีหญ้าเลยเนาะ กินเนาะพี่น้องกินแล้วล่ะกะ นอนฮะ บ่กินบ่ตอนนั้นบ่กินเนาะโอ้ยจังนั้นก็กินอย่ายังอิ่มจักแล้วไปนอนลิ้นอยู่หั่น เนาะก็สบายแน่เนาะ กินอิ่มแล้วก็นอนลิ้นอยู่แถวนี้แหละ <laughs> นอนเนาะน้ำเฮาก็ได้ไว้หั่นเนาะเป่งไว้ให้กิน สบายเนาะบ่อยากลงกินน้ำนอง ก็นอนเนาะตอนประมาณตอนบ่ายๆจังค่อยได้ปล่อยเนาะพี่น้องปล่อยก็ก็ปล่อยลงข้างหน้าเขาเองเนาะเพราะว่าหน้า ท่านได้ไทยหูดเนาะกะจงไว้ให้งัวนี่เนาะพี่น้องไก่สิดำหน้าจักทิศหนึ่งจังน้องทรายว่าจังสิไทยเนาะเพราะว่าถ้าเฮาไทยหมดก็คืองัวก็สิบ่มีบอนเล็มเนาะมันก็สิยุ่งยากเนาะเพราะว่าสิให้กินแต่หญ้าหญ้าในสวนแบบนี้ก็คือสิบ่ปานใดเนาะเพราะว่าก็อยากเปลี่ยนแนวกินเนาะพี่น้อง นี่เนาะก็ปล่อยให้กินไว้เนี่ยเนาะ ให้ตอนเช้าตอนสวยกับตอนตอนบ่ายๆเนาะกินแล้วแล้วก็นี่เนาะพี่น้องลำมันกะ ซ้ำไปนำเนาะส่วนฝนตกมันก็ติดเลยเนาะ บองได้ที่ว่า เบาวางกะห้าซ้ำใส่เนาะ แม่เพิ่นเข้ามาซ้ำน้ำแหน่มือก่อนเนาะ ใบมันก็ตัดไปให้งัวกินแล้วก็เหลือลำมันก็ปักไว้นี่ ฝนตกแบบนี้คือสิติดเลย เนาะพี่น้อง ยังไม่เคยลายเนาะตัดตัดขู่ก็ตัดขู่เหมือนมือปากกาลายโจมกะ ปงไว้เนาะ แบบนี้ก็บ่ต้องเมื่อยคือทุกปีเลยเนาะ ตัวเจ็บขาเนาะพี่น้องกะปล่อยให้เขามากินเองอยู่ในสวนเนาะเพิ่นจะมากินแบบนี้ไรกว่าถ้าว่าเขาตัดไปให้กินบ่ค่อยกินเนาะ ปีนี้กะสิสบายแน่เนาะบ่อยากไปเกี่ยวนาอยู่ทงนาเลยเนาะมีแต่ตัดเอาหญ้าจากสวนเขาเองนี่ก็ได้เลย เหลือกินเหลืออยากเลยเนาะ ไปยืนแถวทาเนาะพี่น้องกินไวขนาดเนาะพอได้โจมกะ <laughs> มันลายโตฮะ ตอนแรกตัดอีกบ่ไปเมื่อสินะ สวยเลยเนาะ แสบแห้งเนาะพี่น้องกินแท้กินหวานเนาะ คนหายเท่าไดกับบ่พอ นี่นี่กะ ส้นเข้าใหม่บ่ทันได้เหลืองบ่ได้เนาะกะสีแบบ ยางเหยียบไปเหยียบมาอยู่หั่นเนาะพี่น้อง เมื่อก่อนน่ะก็เหยียบจนหลุด โอ้ยปลดให้เด้อเด้อ เหยียบตีนค่ะค่ะตีน อันนี้ก็นั่งน้ำตาลเนาะพี่น้องขาแข็งก็ดีบาดแผลแห้งดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอันที่เห็นเป็นแดงๆคืออันยาที่พ่อน้องนิวเอามาทาเนาะ บาดโดยรวมก็คือแห้งหมดแล้วเนาะบ่มีบ่มีเลือดบ่มีแมงวันตอมเลยเนาะ กินให้กินในสวนนี่ก็ดีไปเนาะพี่น้องบ่ให้ไปปนกับงัวเพราะว่า งัวผู้อื่นเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือที่หูเนาะงัวเป็นพยาธิหลายเนาะ ก็เฮาก็ค้างไว้ในแนวนี้เนาะก็ตื่นมื้อเช้ามาก็ซักยาเนาะ ซักยากันไว้แน่แล้วก็ตัวใดที่เป็นก็คือซักยาปัวเลยเนาะ ก็สิสิไข้ก่อนเฮาปล่อยไปเนาะปล่อยไปติดมาแห้งยากเนาะ เดี๋ยวนี้บ่ทันได้เป็นขั้นรุนแรงกะ ปัวไปตามอาการก็น่าสิดีอยู่ข้าวของแม่น้องนิวเนาะพี่น้อง ซักยาไปบางหันกะคือกะกะไข้ๆมาแน่เนาะตุ่มกะเริ่มดำเริ่มอีหยังมาแน่เลยเนาะกะ แมงวันก็บ่ค่อยตอมเนาะเพราะว่าแป้งก็เข้าคู่ใส่ถุงมือเนาะซักยาถุงมือกะ อาการโดยรวมก็คือไข้ๆขึ้นเนาะถ้าพังไปเบิ่งเนาะพี่น้องถ้าอ่าบ่โดนก็คือสิหายดีเนาะ พี่น้องน้ำกะได้ป้าไว้ให้อยู่นี่เนาะ งัวก็สิมักกินน้ำบาดาลเนาะบ่ค่อยมักกินน้ำเปื้อนน้ำอีหยังเนาะ เข้มๆแห้งมาก <laughs> ก็ได้เอาจากอยู่นี่เนาะพี่น้องกะคอยได้ไปทีละน้อยเนาะเฮ็ดจังได้ได้ คือเพิ่นบ่มาแป้งให้เฮาเลยเนาะตัดความรับผิดชอบไปเลยเนาะ ได้เงินไปแล้วกะเซยอยู่ไปนำมากะ บ่ว่าบ่เว้าอีหยังเนาะแม่งนิ้วกับเมื่อยใจนำเนาะ ก็เลยปล่อยไว้จังซี่เลยเนาะถ้าเพิ่นมาบ่ได้กะ จังว่ากันใหม่ถ้าบ่มาก็คือยาเนาะพี่น้อง นำไปก็บ่มีความหมายเนาะ เพิ่นเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เวลาบ่ายๆมาเลยเนาะกะ งัวก็ปล่อยลงมากินหญ้าอยู่หน้าเฮานี่เนาะเพราะว่าจงหญ้าไว้ให้กินเนาะเฮาก็ยังบ่ทันได้ไถหุดเนาะพี่น้องพอได้ว่างัวเล่มเนาะ น้าบ่าวเนาะ น้าบ่าวน้องชายแม่เนาะเพิ่นก็เป็นผู้เฝ้าเนาะพี่น้องเพราะว่ามีงัวมีงัวน้องสาวอยู่ในนี้นำแน่เนาะก็เลยเพิ่นก็เลยเป็นผู้เบิ่งเนาะช่วงนี้ คำซำนี้แล้วก็แม่นปล่อยไว้อยู่นี่เนาะพี่น้องก็ บ่ได้ไปทางใดเนาะก็เลาะกินไกลๆหน้าเฮาเองนี่เนาะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่ายังบ่เฮ็ดงัวขึ้นมาแต่ไร่นาอยู่เนาะแม่งเนียวก็สิไปจอบเบิ่งก่อนเนาะคือว่าปกติค่ำตอนนี้ก็สิขึ้นมาแล้วเนาะ เพราะว่าไปดังไฟไปว่าดังไฟไว้ให้อยู่ขอกแล้วเนาะพี่น้องขอกใหม่เลยเนาะแต่ว่ายังบ่เห็นขึ้นมาอยู่เนาะ แม่เพิ่นก็ไปไล่ ไล่เนาะพี่น้อง ปกติก็สิขึ้นมาเนาะแต่ว่ามื้อนี้ปล่อยสวยเนาะพี่น้องก็เลยว่า เปิดสวยก็เลยว่า กินยังบ่อิ่มเนาะ งัวกินกะนะพี่น้องปกติเขาเบาดำก็ว่า สิเฝ้าอยู่หันเนาะแต่ว่า บ่ฮู้ไปใส่ปล่อยงัวกินกะเนาะอากาศเนาะพี่น้อง อุ้ยอุ้ย ผู้เผาก็จักอยู่นี่ใช่ งัวกับงัวตัวเองเนาะ คำแล้วยังบ่ขึ้นไล่ไปเข่าขอกไม้เนาะ ถ้าบิดบ่อยากเข่า ปองปองไล่เถือเนาะกะสิ้นเองเนาะเดี๋ยวนี้กะสบายเนาะแต่ปกติแต่ละมื้อก็เขาเองเนาะ ขอกไม้ บ่กล้าเข้าสองโตหันแม่น งัวแม่น้องนิวเนาะพี่น้องงัวที่เป็นตุ่มกับอ่าตัวที่ขาบาดเนาะจะบ่กล้าเข้าเนาะเวลาฝนตกก็สิได้นอนแข่งฝนนี่สิสงสัยสิได้เฮ็ดให้เพิ่นใหม่อีกเนาะ แต่ซุมผู้อื่นก็คือนี่เนาะกะ สินอนอยู่ขอกไม้เนาะพี่น้อง นี่ กะสิมีหลังคาพี่น้องเวลาฝนตกกะบ่ต้องตากฝนเลยเนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าช่วงนั้นมีอ่าพี่น้องหลายทานเนาะแฟนคลับหลายทานเนาะแล้วก็มีหลายๆคนแนะนำเข้ามาเนาะพี่น้องว่าเป็นหย่อนมีแมงไหมแมงวันเนาะนำพาพานเป็นพาหนะนำเสือเสือโลกชนิดนี้มาใส่งัวเนาะแต่ละมื้อกะสิมาดังไฟแบบนี้เนาะพี่น้องไล่แมงไหมแมงวันบ่ให้มาตอมเนาะกะซอยได้เนาะพี่น้องแล้วกะจังได๋ก็เปิดดอกไฟเนาะเปิดดอกไฟอยู่นี่นะพี่น้องเพราะงัวก็มักอยู่แจ้งคือกันกับคนเนาะ นี่ เนาะสบายเนาะพี่น้องมีขอกก็สิกะบ่ต้องนอนตากฝนเนาะเพราะว่าปกติแต่ละปีกะให้นอนอยู่ตารางเฮือนน่ะบ่าวพุ่นเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้เพิ่นมาอยู่กะ ได้ย้ายออกมาเนาะพี่น้องกะสบายเนี่ยเฮาก็ได้มาเฮ็ดขอกเนาะ ขอกก็สูงอยู่เนาะพี่น้องเวลาน้ำฝนตกมากก็บ่ไหลเขาเนาะจะไหลกายเลยกะงัวเฮาก็สิบ่เสี่ยงต่อเป็นโรคปากเปื่อยลงเล็บเนาะกะสิดีแน่ ปกติจะเข้ามาเองเนาะไล่ตอนทำอิฐบ่อยากเข้ามาเลยเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ฮู้ที่บอกอยู่นี่สิได้นอนดีเนาะพอได้เข้ามามือทำอิฐแล้วกะ มือต่อๆไปกะ ขำมาก็มาเองโลดเนาะสบาย อืม กะ มีแต่ ค้างไว้เนาะพี่น้องอัดประตูไว้แล้วกะตื่นมาเช้ามาก็ไปไข ออกให้ไป ตัดหญ้าให้กินอยู่พุ่น สบายเนาะ ใครก็แต่ก่อนลายเนาะแต่ก่อนจะนอนหนาเฮือนแม่น้องนิวเนาะพี่น้องแต่ก่อนจะนอนอยู่แถวนี้น้อง เสียงหมักกะโหลงเสียงหยางเสียงหยางซนกันน้องนิวนอนกะยากเนาะเที่ยวตื่นเที่ยวเสดอตลอดเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไข้แน่เนาะไปนอนพุ่นกะ นอนสบายแน่ กะขี่กะเวลางัวขี่กะสิย่าอยู่แถวนี้เนาะ รถเหยียบรถอีหยังเนาะพี่น้องกะฝุ่นกะ ไล่น้ำไปทางฝุ่นเนาะกะเสียทิมละละไล่เข้าคอกะฝุ่นเฮาก็ได้เก็บเนาะกะสบายกะได้ฝุ่นไปใส่หน้าอีกเนาะพี่น้อง และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่แม่น้องนิวเอามาฝากเนาะพี่น้องตอนนี้หญ้าที่เฮาปลูกไว้ปีกายนี่ได้น้ำใสและดีใจแม่น้องนิวก็ดีใจเนาะงัวได้กินอิ่มเนาะกะ นี่แม่น้องนิวก็จบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องพบกันใหม่คลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย